กราบสวัสดี People ชาวเน็ตเน็ตไอดอลทุกคนแล้วก็พี่ป้านะอาแม่สาวน้ามนและแม่คนไข่ไข่นะครับ วันนี้นะครับพบกับแท็บ Windows ตัวใหม่ล่าสุดหลุดมาจากดาวไซย่านะครับมันคือ PIPO W วัน เอส ตัวนี้เนี่ยถามเข้ามาในเพจเยอะมาก เราก็เลยไปขอมาจากยานแม่ได้มาเครื่องหนึ่งเออ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มมาก เป็นแท็บที่สเปคดี จอสวย พกง่ายและคุ้มกับราคามากๆพูดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวหาว่าน้ำลายนะครับ ไปดูกันเลยแล้วกันอ่ะมาดูงานประกอบกันบ้าง งานประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่น ไม่มีกรอบๆแกบๆงานประกอบดีมาก ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกัน ด้านหน้าเนี่ยเป็นจอความละเอียด Full เอช ดี ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ถามว่าใหญ่ไหม บอกเลยว่าใหญ่ คือถือสองมือเนี่ยคืบหนึ่งอ่ะ เออ เอาด้านข้างก่อนเลยละกัน ด้านล่างก็จะเป็นพวกพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ เรียงมาเลยนะ เรียงมาเลยก็เป็นไมค์รูไมค์แจ็ค สามจุดห้า นะครับ Micro USB เอช ดี เอ็ม ไอ USB สามจุดศูนย์ รูชาร์จ ปุ่มรีเซ็ตนะ อันนี้เดา อันนี้เดาไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแงะออกมาใส่ Micro SD card เพิ่มได้อีกนะฮะลำโพง ลำโพงนี่มี สองตัวนะครับ ซ้ายขวา ดังทั้งสองข้างเลย ด้านบนก็เป็นปุ่ม power ก็ปุ่มเพิ่มลดเสียง อืม ฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับ เรียบๆนี่ก็จะเป็นลำโพง ลำโพงเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาหน่อยนิดนึงบนนะครับไปบน ด้านหลังเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทำมาจากโล่ของกัปตันอเมริกา <laughs> บ้าเป็นอลูมิเนียม นี่สีเนี่ยคล้ายๆกับ คิว ไอ เจ็ด ที่เรารีวิวครั้งก่อนเลย ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น docking keyboard นะครับ เอาไว้ต่อกับคีย์บอร์ดที่แถมมา ก็จะรองรับ USB สองจุดศูนย์ ที่อยู่ใน docking keyboard ด้วย อืมไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไอ้ยะ ไม่ธรรมดา ครับก็ประมาณนี้ ข้างหลังก็จะ PIPO W วัน เอส นะครับ ตัวนี้ก็เป็น หกสิบสี่ กิก อืมวันนี้นี่ก็เป็นกล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ไม่มีแฟลชแล้วก็เลนส์ขอบมาเหมือน Note Galaxy Note รุ่นเก่าๆ ประมาณนี้ อืม อืม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ เป็นไงครับ เป็นไง หน้าจอครับ สวยสด งดงามอร่ามแท้ แลตะลึง เอาสเปคคร่าวๆก่อนนะครับสเปคคร่าวๆเนี่ยก็จอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ Full เอช ดี ซี พี ยู เนี่ยเป็น Atom Z แปดสามศูนย์ศูนย์นะครับเป็น Cherry Trail สิบสี่ นาโนเมตร ไอ้จ้า ประหยัดพลังงาน แรมเนี่ยเป็น ดี ดี อาร์ สาม แอล นะครับ ให้มา สี่ กิก ความจริงเนี่ย กิกคนเดียวก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่มีหลายกิกด้วย โอ้ เออ ROM เนี่ยให้มาเป็น หกสิบสี่ กิกครับ ROM เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ เอส เอส ดี แบบ คิว ไอ เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น Mem Flash ธรรมดา แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม SD card ได้ กล้องหน้า สอง ล้านนะครับ กล้องหลัง ห้า ล้าน ไม่มีแฟลช Battery ให้มา หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ สามจุดศูนย์ ด้านข้าง แล้วก็ สองจุดศูนย์ จากเอ่อ docking keyboard นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าจอแล้วก็ home screen กัน หน้าจอเนี่ย touch screen นะครับ เอา touch screen ก่อนเลยกัน บอกเลยว่าลื่นมาก ลื่นยิ่งกว่าเจอหลาด <laughs> ลื่นมากนะครับ ลื่นลื่นจริงๆ อย่างที่เห็นนะครับ เราลากไอคอนเนี่ยมันก็ตามจอนี่จะแบบ สดมากเลยนะเนี่ยมุมมองได้ร้อยประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ องศาครับ เขาเคลมมา ร้อยเจ็ดสิบ กว่านะ แต่ผมว่าให้ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ แล้วกัน อย่าไปเชื่อคนอื่นเยอะแม้แต่คนที่เราไว้ใจเขายังหลอกเราได้ไอ้จ้า <laughs> อ่าก็ประมาณนี้นะครับ สีเนี่ยไงครับ ไงครับพี่น้อง people ชาวไทย สุดยอดมากครับ จอเนี่ย เต็มสิบเนี่ยผมให้เก้าคือสีมันแบบสีมันสดแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงมาก คือเอาไว้แต่งภาพเนี่ยผมว่าได้เลยนะสำหรับผมแล้วเนี่ยคล้ายๆกับจอของ คิว วาย เจ็ด ตัวนั้นเนี่ยสีมันจะไม่เหมือนจอแท็บเล็ตมันจะเป็นจอคล้ายๆจอของ notebook ที่ความละเอียด Full เอช ดี ที่มีคุณภาพนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย contrast สีเนี่ยจะเข้มกว่า มุมมองเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างกว่าด้วย สามารถที่จะใช้กลางแดดได้อย่างสบายหรือสะดือโบไม่มีปัญหาใดๆ แล้วก็การสลับไประหว่างโหมดแท็บเล็ตกับโหมด Windows เนี่ยง่ายมาก ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็น Win แปด นะครับ Win แปด เนี่ยคุณจะต้องมากดตรงนี้เพื่อที่จะสลับอ่าแต่เกิดตัวนี้เนี่ยมี docking keyboard มาให้นะครับ คุณเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าจะเข้าไอเนี่ยให้คุณเองเลย คือผมเนี่ยตั้งไว้เป็นไม่เป็นอัตโนมัติ ถ้าเกิดตั้งอัตโนมัติมันก็เข้าเอง ครับนี่เสียบปุ๊บมันก็เข้ามาเป็นนี้ให้เลยครับพอถอดปุ๊บเนี่ยแหมมันก็จะแจ้งเตือนว่าสลับเป็นแท็บเล็ตไหมอ่าก็ประมาณนี้ก็ถือว่าดีครับ ถือว่าดีอ่ะมาถึงการใช้งานโดยทั่วไปกันบ้างครับ การใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะเอามาพิมพ์งานเนี่ย ผมว่าตัวนี้เหมาะเลย เพราะมี dock keyboard แถมมา ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ แล้วอีกอย่างเนี่ย dock keyboard เนี่ย นี่เป็นเมาส์ เนี่ย ผมเสียบเข้ากับด้านข้างเนี่ยได้เลยป้าบก็จะกลายเป็น notebook ตัวหนึ่งให้คุณ โอ้ไงครับ ครบครับค่อนข้างที่จะ sensitive ได้ไว แล้วก็ทำงานร่วมกับ ยู เอส บี ที่เป็นเมาส์เนี่ย หรือว่าเป็นแฟลชไดรฟ์ก็ได้ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ดูหนังฟังเพลงเนี่ย จอเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ย ดูหนังสบายนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า นี่วิดีโอความละเอียด Full เอช ดี นะครับ นี่เป็นคลิปรีวิวตัวล่าสุดที่เราลงไป ก็จะเห็นได้ว่าไม่กระตุกเลย แล้วก็เสียงที่ออกจากลำโพงเนี่ย
ความจริงเนี่ยตัวนี้เนี่ยออกมานานแล้วนะประมาณเดือนเก้านะฮะนี่ปีใหม่แล้วเรา คือเรา
เป็นไงครับ เห็นว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย
ข้างก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
เลื่อน
อยากแนะนำให้ลองเล่นกันนะครับสนุกมาก
อ่ะ เป็นไงครับ
นะครับตัวนี้ผม
สีเนี่ยค่อนข้างที่จะ
กับไอรอนแมนนะ
สวยนะ ผมว่าเอาไว้ดูหนังเนี่ยผมให้ผ่านเลยครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาไปนิดนึง ถ้าเกิดใช้ในบ้านเนี่ยไม่เป็นไร ถ้าเกิดใช้นอกบ้านเนี่ย อย่างเปิดเพลงนอกบ้านที่เปิดกับลำโพงเนี่ย ผมว่าค่อนข้างที่จะเบาไปหน่อยนะ เออ เตรียมหูฟังไปด้วยแล้วกัน <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูหนัง เดี๋ยวไปดูการเข้าเว็บกัน Facebook เนี่ยกินแรมเยอะๆเนี่ยดูความลื่นนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่น ครับแล้วกด Renew Feed ว่าอันนี้ที่มันโหลดเพราะว่าเน็ตของผมช้านะครับนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ รองรับแฟลชหน้าเว็บได้เลยนะครับ เหมือนกับ notebook ทุกอย่างกดเข้าไปดูปึ๊บ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าการแสดงวิดีโอแฟลชบนเว็บเนี่ยไม่มีปัญหาเลย นะครับ ลื่นวิดีโอเนี่ย ถามว่าหน่วงไหมนะครับ ไม่หน่วงครับ ลื่นกว่า notebook ผมด้วยซ้ำไปนะครับ notebook ตัวเก่าผมเนี่ยอย่างกากเลย เล่นแฟลชเนี่ยต้องรอ reload เนี่ยประมาณ สี่ห้า วิครับวิดีโอถึงจะเล่นได้ครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็คือเล่นได้เลยครับ จะเอาไว้อ่านพันทิปเนี่ยเว็บอย่างพันทิปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันลื่นมากเลยนะหรือว่าจะ ใช้เนี่ย touch screen ก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยถนัดอย่างไหนนะครับ อืม เล่นโซเชียลเนี่ยอย่าง Facebook เนี่ยกับเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมติดตั้งเป็น Firefox ถามว่าทำไมไม่ใช้ Chrome Chrome เนี่ยค่อนข้างที่จะดึงแรมใช้ Chrome เนี่ยพอไหมผมคิดว่าน่าจะพอนะ แต่เผื่อแรมไว้สำหรับอย่างอื่นดีกว่า ก็เลยใช้ Mozilla Firefox เนี่ยดีกว่าสำหรับผมนะ เออถ้าเกิดใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยติดตั้งเบราว์เซอร์เองผมเนี่ยคนไม่ถนัดเบราว์เซอร์ ไอ อี นะครับที่ติดมากับเครื่องเนี่ยก็เลยโหลดโหลดมาเพิ่ม จะเปลืองพื้นที่เปลืองแรมหน่อยแต่ว่าเราเนี่ยใช้งานง่ายแล้วก็ปลั๊กอินของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยผมว่านะถ้าเกิดเอาไปดูหนังฟังเพลงเข้าเน็ตหรือว่าพิมพ์งานเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับราคานี้เป็นแท็บเล็ตก็ได้เป็น notebook ก็ได้เนี่ยผมว่าคุ้มถ้าเกิดวันไหนเนี่ยคุณออกไปนอกบ้านอยากจะพิมพ์งานแค่อยากจะเอาไปดูหนังฟังเพลงเช็คเมลนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ถอด dock คีย์บอร์ดเนี่ยเก็บไว้เอาไปแค่เจ้าตัวแท็บเล็ตก็น้ำหนักก็จะลดลงครับพกพาง่ายกว่าด้วยอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูแอปพลิเคชันที่เป็นของ Windows Phone ดูบ้างนะครับว่ามันสามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่าอย่างแอปโซเชียลเนี่ยแอปเกมของ Windows Phone เนี่ยดูว่ามันเล่นได้ลื่นหรือเปล่าแต่งภาพ Photoshop ผมก็มาแต่งภาพเล่นๆก็ถือว่าใช้ได้เลยอืม เดี๋ยวมาดูจอกันอีกทีนึง <laughs> โอ้สุดยอดนะครับจอนี้แสดงสีได้แบบ ผมว่าเหมาะเหมาะที่คุณจะเอาไปแต่งภาพนอกบ้านความละเอียด Full เอช ดี สีเนี่ยอือหือ ไงครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาประเด็นแอปก่อน <laughs> ก็แล้วแต่คุณจะปรับเลยนี่ผมก็ปรับมั่วๆไปก็แล้วแต่คุณชอบแล้วกันใช้งานได้นะครับแล้วก็มีพวกแอปโซเชียลนะครับอย่าง Facebook เนี่ยไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจากที่ลองเล่นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นเลยอ่ะครับแอป Facebook ของ Windows Phone นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้สบายบรือดูคลิปแมวปึ๊บ โหลดหน่อย ถามว่าลื่นไหมนะครับลื่นครับอย่างที่เห็นเนี่ยอืม เป็นไงครับ <laughs> คลิปแมวน่ารักมาก อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้ลื่นเหมือนกับโหมด พี ซี ทุกอย่างครับเผลอๆเนี่ยผมว่าลื่นกว่าด้วยซ้ำไป <laughs> นะครับก็สามารถที่จะตอบแชทตอบเอ่อแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันหมดหรือว่าจะแบ่งสองจอเนี่ยได้เหมือนกันอ่านี่ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับไปดูเกมเกมของ Windows Phone บ้างเกมเนี่ยผมโหลดมา สองสาม เกมอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูเกมที่เล่นในโหมดของแท็บเล็ตดูบ้าง เกมนี้เนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยแต่ไปดูว่าเล่นได้ลื่นหรือเปล่า อ่ะ ดูการ touch screen นะครับ ดูความลื่นดูอะไรของมัน นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันเนี่ยเล่นได้ลื่นนะครับเล่นได้ลื่นแล้วก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนฟิล์มนะครับฟิล์มแถบมาเนี่ยกากมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีก ในโหมดของแนวตั้งดูบ้างนะครับว่าเล่นแล้วเป็นไงอืม อืมไปดูกันนะครับ เห็นว่าความไวในการ touch screen เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แล้วก็จอเนี่ยสีเนี่ยสดมาก <laughs> ผมชอบอะผมชอบจอผมบอกเลยผมว่าจอเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ เห็นว่าเล่นได้ลื่นไม่มีหน่วงไม่มีกระตุกไม่มีแหลกให้เห็นเลย หรือว่าจะเอียงอย่างนี้ก็ได้ครับเอียง อย่างเงี้ยเออมันได้เหมือนกันครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นเกมของของ Windows Phone เนี่ยเล่นได้ลื่นครับระดับเนี่ยสบายอยู่แล้วครับถ้าเกมใหญ่ๆอย่างพวก Modern Combat เนี่ยคิดว่าน่าจะกระตุกแหละถ้าเป็นเกมใหญ่ระดับ Modern Combat เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ห้องคุณจอมนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา test เกมให้ดูกันนะครับเกมวันนี้เนี่ยที่เราจะมา test Pipo ตัวนี้เนี่ยเกมของค่าย Garena นะครับทั้งสองเกมก็คือ Hero of New World หรือว่าเกม HoN นั่นเองแล้วก็เกม Point Blank นะครับให้มาดูว่าปรับยังไงมันถึงจะเล่นได้ลื่นนะครับดูประสิทธิภาพว่ามันเนี่ยได้ประมาณไหนครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดโปรแกรมเช็ค frame rate ไว้ อ่ะ Point Blank ก่อนเกมแรกนะครับโอ้โหเห็นไหมครับเข้าเกมมา frame rate หกสิบ <laughs> ยังยังยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่นอ่ะกดเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งความละเอียดนะครับเป็นให้ต่ำต่ำสุดแล้วกันที่เราจะต่ำได้เออนี่มันน่าจะเตี้ยเลียดินที่สุดแล้วมั้งอืมอันนี้น่าจะต่ำสุดแล้วแนะนำว่าให้ปรับต่ำนะครับคือเราบางทีเนี่ยจอมันเล็กอยู่แล้วนะครับปรับยังไงเนี่ยภาพมันก็คมกริบอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ โหมดไดโนเสาร์กันนะครับเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยที่จะใช้เอฟเฟกต์เยอะหน่อยก็ไปดูว่า frame rate จะเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ดู frame rate ครับ สี่สิบครับ สี่สิบ ประมาณยืนประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ อยู่ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ที่ได้เห็นนี่ก็คือผม ผมกากโดยส่วนตัวมีช่วงหนึ่งโดดมาอยู่ที่ สามสิบ บ้างนะครับ ไม่ได้คิวใครเลย สัตว์ เฮ้ย ใครมาเบียด บางนี่ <laughs> อืม ก็ประมาณนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่านะครับ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนั้น อ่ะ ตายอีกแล้ว อย่างที่เห็นครับ เล่นได้ลื่นครับ เกิดจะเอามาเล่น Point Blank เนี่ย เล่นได้ลื่น อันนี้บอกเลย ฮะ ก็นี่ครับ ภาพ อ้าว ไม่ตาย มาหานี่ เป็นไงครับ <coughs> อย่าไปขวางไอ้ตัวใหญ่เลย เย่ ได้คิวตัวแรก What the fuck โอ้โห แหลมเหลือเกิน ตาย ก็ประมาณนี้นะครับ frame rate ยืนอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่านั้นแล้วแหละ เกมต่อไป Hero of New World เกมฮอนนั่นแหละ มาดูว่าลื่นหรือเปล่า spoil นิดนึงนะครับ จากที่เล่นมาเนี่ย ไม่ค่อยลื่น อ่ะ โอเค อัพ patch เสร็จแล้วนะครับ กดเข้าไป เกมนี้เนี่ยถามว่ากินสเปคไหมไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อย แต่ว่าตัวนี้เนี่ย onboard มันไม่ค่อยแรง เหมาะจะเป็นแท็บเล็ตมากกว่า บอกเลยว่าสู้ Core M ไม่ได้ อย่าง Cube ไอ เจ็ด ตัวที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวนั้นเนี่ย <laughs> แรงมาก แรงหัวชนฝาเลยทีเดียว ก็ drop ลงมาหน่อย ด้วยราคาที่ค่อนข้างที่จะห่างกันหลายหลายพันอยู่เหมือนกัน ความละเอียดที่ตั้งเนี่ย ความละเอียดจอเป็น เอช ดี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อ่า เป็น wide screen แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ความเข้มสีเนี่ยเป็น สิบหก บิต แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย ผมจะปิดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นได้ยังไงบ้าง <laughs> พูดตั้งนานลืมกดอัด <laughs> อ่ะ ตอนนี้ผมเล่นผมเล่นเป็น Gemini นะครับ เลข frame rate อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ resolution เนี่ย เรียกได้ว่า <laughs> ต่ำเตี้ยเรียดินแล้ว ยังยังรู้สึกว่า อืม เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> มันต้องใช้เวลานะอย่างเช่นความรัก นั่นก็เกินไป มันโอ้โหมัน นะ อ่ะ เห็นปะโอ้โห เอาดิ ก็ยังไงด่านนี้ผมก็มาแบบกะไม่ได้เล่นอะไรอยู่แล้วนะครับคอยดูว่าตอนบวกเนี่ย frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ กด up skill มาก็ลืมดูด้วยตะกี้โดนด่าแน่เลยปกติต้องเป็น skill skill stun นะครับลื่นไหมเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่มันมันไม่ลื่นอ่ะอืมโอ้โหค่อนข้างที่จะมีปัญหากับชีวิตเลยแหละ มัน เขาจะมี something กันนะครับแถวนี้เราก็จะมาหาตีน ให้เพื่อนๆเราเนี่ย แม่นเหลือเกิน นี่กลับสิครับรออะไรล่ะ ไงครับไงครับโอ้โหนี่ ไม่อยากจะพูดถึงความเทพของเราครับเดี๋ยวหาว่าเราโม้ วันนี้แฮมเมอร์กำลังไล่ตีอย่างเมามันแฮมเมอร์แฮมเมอร์ไม่ไหวกลับมาน้องกลับมา กลับมาที่รักพอเน่าแล้วฮะ <laughs> เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ไม่ค่อยลื่นมันไม่ค่อย smooth เล่นแล้วมันหงุดหงิดอ่ะเออ จังหวะบวกจังหวะอะไรเนี่ยถ้าเกิดไม่แม่นจริงๆแบบผมเนี่ยจ้ะไม่ติดนะครับไม่ติดโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกล้องกันบ้างนะครับกล้องเนี่ยกล้องหน้าสองล้านกล้องหลังห้าล้านนะครับบอกกันเลยว่าอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าแท็บจีนทั่วไปเยอะพอสมควรแต่ว่าอย่าไปเทียบกับพวก iPad หมื่น up อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้นะคือใช้วิดีโอคอลได้ลงถ่ายรูปของลูกเนี่ยแบบไม่จริงๆจังๆเนี่ยผมว่าได้เลยนะ กล้องหน้าเป็นสองล้านพิกเซลนะครับกล้องหลังก็เป็นห้าล้านพิกเซลกล้องหน้าเนี่ยอัดวิดีโอได้ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate จะเห็นว่ากล้องเนี่ยจะมืดหน่อยแต่ว่าเก็บรายละเอียดเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็อัดวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth เลยนะออกมาเนี่ยเอาง่ายๆว่าใช้ในการวิดีโอคอลเนี่ยผมว่าโอเคเลยไมค์เนี่ยเก็บเสียงได้ค่อนข้างที่จะเบาหน่อยอันนี้ขอติมานิดนึงจะวิดีโอคอลใครก็ใส่หูฟังแล้วกันอ่าผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกล้องหลังกันบ้างกล้องหลังเนี่ยความละเอียดห้าล้านพิกเซลคือมันจะเก็บแสงได้ไม่ค่อยดีนะจะออกมาส่วนใหญ่จะเอาเป็นโทนมืดๆหน่อยวิดีโอเนี่ยก็ได้ Full เอช ดี นะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ ประมาณนั้นนะครับไม่ไม่ได้ลื่นปืดนะครับจะขึ้นวิดีโอมาให้ดูนะครับแต่ว่า frame rate ไม่ค่อยลื่นนะอันนี้เออบอกไว้ก่อนเลยกล้องหลังถ่ายภาพนิ่งอืม ก็ประมาณนี้ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี อ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปกับขึ้นวิดีโอมาให้ดูนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยสรุปข้อดีข้อเสียกันบ้างจุดเด่นจุดด้อยจุดพิจารณา PIPO W วัน เอส ตัวนี้อ่ ข้อดีนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย มันคุ้มมากในราคานี้คือถ้าเกิดคุณเทียบกับ notebook แล้วเนี่ย มันคุ้มจนคุ้มมากๆนะครับ จอทัชสกรีน คีย์บอร์ดที่แยกได้นะครับ แถมมาให้อีกไม่ต้องซื้อเพิ่มแบบ คิว ไอ เจ็ด คือมากับกล่องเลย คีย์บอร์ดมันก็ไม่ได้กากๆนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเลย จอสวยวัสดุดีนะครับ สเปคเทพ คีย์บอร์ดแถมอีกต่างหาก เอาเข้าไป การจัดการความร้อนเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ คือถ้าเกิดคุณเล่นเกมแล้วคุณเอามือไปแตะด้านหลังเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันแค่อุ่นๆนะครับ ประมาณให้ประมาณ iPad สามแล้วกัน คิว ไอ เจ็ด เนี่ยผมบอกไว้มันมันร้อนประมาณ iPad หนึ่ง iPad สอง คือมันร้อนมากครับ คิว ไอ เจ็ด ตัวนั้นเพราะว่า ซี พี ยู มันเป็น Core M ซี พี ยู ค่อนข้างที่จะแรงหน่อย ก็เลยแลกมาด้วยกับอุณหภูมิที่ตัวนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู ที่ออกแบบมาเพื่อที่จะใส่ในแท็บเล็ตเนี่ยก็เลยก็เลยเรื่องความร้อนเนี่ยก็เลยไว้ใจได้กว่า การจัดการความร้อนได้ดีกว่านะครับ จุดพิจารณาก็คือเล่นเกมหนักๆไม่ไหว อย่างอย่าง Point Blank เนี่ยที่ผม test ให้ดูนะครับปรับต่ำเนี่ยก็เล่นได้ถามว่าลื่นปี๊ดปี๊ดไหมไม่ปี๊ดครับ มันมันแต่มันเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดออกไปนอกบ้านเนี่ยแล้วเพื่อนท้าเนี่ยเออจัดเลยนะครับเล่นได้ แต่ Hero of Newerth เนี่ยปรับเป็น เอช ดี แล้วเนี่ยมันก็ยังกระตุกมันไม่ลื่นเออเอาง่ายๆมันไม่ลื่น ก็คือเล่นเกมหนักๆไม่ไหวนะครับ คอเกมเนี่ยผมแนะนำถ้าเกิดจะเอาแท็บจริงๆเนี่ยเอา คิว ไอ เจ็ด ดีกว่านะครับ ตัวนั้นนี่แรงกว่ามาก ฟิล์มที่แถมมาเนี่ยบอกได้เลยว่ากากครับคือคุณไปไปร้านนะครับแล้วให้เขาตัดฟิล์มให้ประมาณร้อยหนึ่งคุณก็จะได้feeling การ touch screen ที่สุดติ่งกระทิงเปียวชัดๆช่วยหัวเยี่ยวไหลกันเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันชาร์จแบตนานมาก ชาร์จแบตเนี่ยประมาณเต็มเนี่ยผมว่าประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผมชาร์จไปชั่วโมงนึงเนี่ยจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยประมาณประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่า มันก็เกิดถ้าเกิดคุณเนี่ยรีบที่จะออกไปที่จะออกไปนอกบ้านเนี่ยว่ามีปัญหา แต่ว่าผมได้ทดลองแล้วนะครับ คือผมเนี่ยชาร์จ power bank นะครับผ่านเอ่อ ยู เอส บี ตรงนี้เนี่ยได้ครับเนี่ยที่ชาร์จมันจะไม่เหมือนชาวบ้านครับที่ชาร์จมันจะเป็นกลมๆหน่อย แต่ว่าตอนนี้ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถชาร์จผ่านสาย Micro ยู เอส บี ของมือถือ Android ได้ อ่า มันก็มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ารูปเพิ่มเติมเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บเราได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเขียนแล้วก็แปะไว้ด้านล่างนะครับ อาจจะช้า late ไปประมาณสักวันสองวันเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนเพราะว่าเราง่วงนอนซะเหลือเกินนะครับ สวัสดีครับ